ครับผมก็กราบสวัสดีนะครับ มาพบกับผมนะครับในช่อง Lek PhraMai นะฮะก็วันนี้ก็มีพระของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ มารีวิวให้เพื่อนได้ดูอีกแล้วนะครับ เป็น รุ่นมหามงคลนะครับ บารมี 99 เป็นทีมงานใจเกินร้อยนะครับ เป็นทีมงานของทีมงานใจเกินร้อย นะครับ เป็นเสือคาบดาบ2นะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่2นะฮะ ก็ตัวกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวกล่องก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวกล่องนี่มีหลายสีนะครับ มีหลายสีเดี๋ยวรวมก็ตัวกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ วันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเหรียญกันว่าผมจะได้เนื้ออะไรนะฮะ มารีวิวให้เพื่อนดู ก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็นี่ก็ได้เนื้อซาตินมานะครับ ทั้งคู่เลย เหรียญนี้ เดี๋ยวขอเริ่มที่เหรียญนี้ก่อน เริ่มที่เหรียญนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเหรียญนี้มันซีลมันถูกมันเปิดอยู่แล้วนะ เดี๋ยว เอาออกมาให้ดูเหรียญเลย ก็จะพยายามไม่ให้มันโดน นิ้วมือเยอะนะฮะ นี่ก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงซาตินนะฮะ ลงยาจีวร ลงยากนกดำ ถูกไหม เหมือนออกสีน้ำเงินน้ำเงินนะ ไม่เหมือนดำเท่าไหร่นะครับ นี่ตัวเหรียญก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ เป็นเสือ2นะฮะ เสือ1ก็ราคาก็ ดังไปแล้ว เปียงปางไปแล้วราคา ด้านหลังก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ต่อโค้ด ตรงนี้นะครับลานหมายเลขตรงนี้ ที่ผมได้มาก็จะเป็น448นะครับ เกือบ444นะฮะ ก็ถือว่าเลข3หลักก็โอเคนะครับ สวยงามดีนะฮะ เหรียญจริงสวยมากนะครับเพื่อนนะ เหรียญจริงสวยงามมาก เหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นของทีมงานใจเกินร้อยนะ จัดสร้างหลายๆรุ่นนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์ ก็สวยนะ สวยในระดับหนึ่งเลย สวยสวย นี่นะครับก็ด้านหลังก็จะเป็นเสือคาบดาบนะครับ แต่ทำไมดาบสั้นจัง <laughs> ผมนึกว่าเสือคาบท่อนไม้นะฮะไม่ใช่นะเสือคาบดาบนะ สวยนะครับดูหน้าหลวงพ่อนะครับ จมูกร้อยนะครับไม่โบไม่บี้ไม่แบนนะครับ ดูตานะครับ โอเคเม็ดไฟก็มีนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาชมเหรียญที่สอง อันนี้ผมจะไม่แกะออกมาจากซีลนะครับจะใส่ไว้อย่างนี้เลยนะฮะ นี่ก็เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับ หน้ากากเงินแท้ นะครับ กระหนกสีเขียว นะครับผมกระหนกสีเขียว หน้ากากเงินแท้นะไม่ใช่ชุบเงินนะ ชุบเงินมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ มันจะแววกว่านี้ ด้านหลังก็จะเป็นนี่ท้าวเวสสุวรรณสวยๆอย่างนี้เลย ต่อโค้ดตรงนี้ที่เดียวกันแต่ตรงนี้ไม่เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนื่องจากมันอยู่ในซีนนะ ร้านหมายเลขอยู่ตรงนี้ หมายเลข111186นะครับ แหม ถ้าเป็นเลข3ตัวละมึงเอ้ยนะฮะ ลบเลข1ออกนะฮะตัวหนึ่งก็จะเป็น186นะครับโห ท่วมเลยนะฮะถ้าราคาถ้าเป็นเลขนี้นะ โอเคโดยรวมเหรียญก็สวยงามนะครับสวยงามนะเป็นหน้ากากเงินแท้ด้วย เหรียญนี้ผมก็ทั้งสองเหรียญนะ ทั้งสองเหรียญนี้ผมไป ประมูลมานะครับ ไปประมูลมานะฮะ ในราคาที่ผมรับได้นะครับผมพอใจฮะผมปิดให้ นะครับแพงแค่ไหนผมก็ยอมนะ ขอให้เป็นงานซาตินหน้ากากแบบนี้นะเก็บได้นะเพื่อนนะอนาคตดีเนี่ยงานซาตินแบบเนี้ยอนาคตดีและแรงแน่นอน นะครับเพื่อนนะ ก็ไปหามาเก็บกันไว้นะเพื่อนนะ อนาคตเนี่ย ผมบอกได้คำเดียวอะ ดีแน่นอน ไม่แพ้หลายๆรุ่นที่เขาทำออกมานะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์นะสวยงามนะครับเก็บตามผู้จัดสร้างนะครับผมนะ ทีมงานใจเกินร้อยประมาณนี้ทีมงานมงคลพระใหม่ พี่พงพร้าวเสือกลุ่มเสือคาบดาบนะครับ พี่เอกเมืองเหนืออย่างเงี้ย นะครับแล้วก็มีของทีมงานสะพานบุญนะครับพี่ป๋องสุพรรณเก็บตามเขานะครับ เก็บตามพระที่เขาจัดสร้างออกมานะฮะ รับรองนะฮะไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับทีมงานนี้นะครับ ก็มีอีกหลายๆรุ่นนะครับที่ก็ ทำออกมาก็ น่าติดตามน่ามาเก็บสะสมกันไว้นะอนาคตเราไม่รู้นะครับว่ารุ่นไหนมันจะดังเปรี้ยงป้างบ้างนะครับแต่แน่ๆนอนที่แน่ๆนะฮะ ทีมงานใจเกินร้อยอย่างเสือสอง แน่นอนครับ ดังแน่นอนนะ อ๋อโอเคนะครับคลิปนี้ขอจบที่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบนะครับก็ขอคนละ1ไลค์นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ กดสั่นกระดิ่งไว้นะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงไว้นะครับผม ขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม